สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB ในยุคที่ภาพลักษณ์ภายนอกถูกนำเสนอผ่านโลกโซเชียลมีเดียมากกว่าที่เคย เรามักเผลอเชื่อว่าเสน่ห์คือสิ่งที่เกี่ยวกับความหล่อ ความสวย หรือรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เสน่ห์ที่แท้จริงคือพลังภายในที่ไม่จำเป็นต้องเห็นได้ด้วยตา แต่รู้สึกได้ด้วยใจ เสน่ห์คือการทำให้คนรู้สึกดี เวลาที่ได้อยู่ใกล้ เป็นการส่งพลังบวกออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องพยายามปรุงแต่ง จากมุมมองทางจิตวิทยา คนที่มีเสน่ห์มักมีพฤติกรรมบางอย่างที่สอดคล้องกันอย่างน่าสนใจ และในบทความนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 5 สิ่งที่คนมีเสน่ห์มักทำ พร้อมอธิบายด้วยแนวคิดทางจิตวิทยาและยกตัวอย่างในชีวิตจริงอีกด้วยค่ะ สิ่งที่ 1 พวกเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีและมีความสุข ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณทำ แต่มันคือความรู้สึกที่คุณทำให้คนอื่นรู้สึกต่างหาก ที่ทำให้เขาไม่มีวันลืมคุณ คนที่มีเสน่ห์มักจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี แม้บางครั้งจะไม่ได้พูดอะไรเป็นพิเศษ หรือไม่ได้ทำสิ่งใหญ่โตเลยก็ตาม พวกเขารู้จักฟังอย่างตั้งใจ ให้ความสนใจในรายละเอียดเล็กน้อยของผู้อื่น เช่น การสังเกตว่าเพื่อนร่วมงานดูเหนื่อย หรือถามไถ่ด้วยความจริงใจว่าช่วงนี้โอเคไหม ทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า ความสามารถในการปรับคลื่นอารมณ์ให้เข้ากับอีกฝ่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติหลักของการมีความเข้าอกเข้าใจ คนที่เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นโดยไม่ตัดสิน มักจะเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะเขาสื่อสารได้มากกว่าคำพูด เขาส่งผ่านความรู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยว ยกตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งอาจไม่มีคำแนะนำที่ดีนัก แต่เขาฟังเราโดยไม่ขัด ไม่รีบตัดบท ไม่เสนอทางออกลอยๆ แล้วพูดเพียงว่าเราจะอยู่ตรงนี้นะ คำพูดนี้อาจธรรมดา แต่กลับทรงพลัง ข้อที่ 2 พวกเขาให้เวลาและความสำคัญกับตัวเอง เสน่ห์เริ่มต้นจากการรู้จักรักตัวเองอย่างถูกวิธี ไม่ใช่ความหลงตัวเอง แต่คือการรู้จักคุณค่าและการดูแลตัวเองอย่างแท้จริง จากแนวคิดในจิตวิทยาเชิงบวกมีคำว่าความเมตตาต่อตนเอง ถึงเป็นทักษะสำคัญที่คนมีเสน่ห์มักมีสูง พวกเขาไม่คาดหวังความสมบูรณ์แบบ แต่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าแม้ในวันที่ล้มเหลว พวกเขากล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่เหมาะกับตนเอง กล้าอยู่กับความเงียบ เพื่อฟังเสียงจากข้างใน ไม่กลัวการอยู่คนเดียว และมักเลือกทำสิ่งที่เติมเต็มพลังให้กับจิตใจ เช่น อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย หรือแค่หยุดพักเมื่อเหนื่อย เมื่อเราดูแลตัวเองได้ดี เราจะมีพลังบวกมากพอที่จะแบ่งปันไปยังผู้อื่น โดยไม่รู้สึกฝืนหรือหมดแรง ลองนึกถึงเพื่อนที่ดูมั่นใจ มีความสงบภายใน เขาไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง หรือโดดเด่นที่สุดในวงสนทนา แต่กลับน่าดึงดูด เพราะเขาดูไม่พยายามขายตนเอง แต่เขายืนอยู่บนความเป็นตัวของตัวเองอย่างสง่างาม ข้อ 3 พวกเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าพึ่งพาได้ เสน่ห์ของบางคนไม่ได้มาจากความสนุกหรือความโดดเด่น แต่มาจากความน่าเชื่อถือ ลึกๆแล้วมนุษย์ต้องการความมั่นคง ความรู้สึกว่ามีใครบางคนที่เราหันไปหาได้เมื่อชีวิตสั่นคลอน จากงานวิจัยด้านจิตวิทยาความสัมพันธ์ ความรู้สึกว่ามีฐานที่มั่นเป็นหัวใจของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง คนที่มีเสน่ห์ในระดับจิตใจ มักทำหน้าที่เป็นฐานที่มั่นให้กับคนรอบๆข้างโดยไม่รู้ตัว เขาไม่หนีหายเมื่อมีปัญหา เขารับฟังโดยไม่ใช้ความรู้สึกของตนเองมาเป็นศูนย์กลาง เขาอยู่ตรงนั้นแม้วันที่เราไม่มีอะไรดีเลย ยกตัวอย่างว่าในชีวิตจริงอาจเป็นเพื่อนที่คุณโทรหาในวันที่ร้องไห้หนัก เขาอาจพูดน้อย แต่เขาไม่ตัดสิน ไม่หายไปไหน และไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดที่ไม่เข้มแข็งพอ ความสามารถในการเป็นผู้ให้ความรู้สึกปลอดภัย คือสิ่งที่ทำให้เสน่ห์ของบางคนชัดเจนยิ่งกว่าแสงแฟลชอีกนะคะ ข้อ 4 พวกเขาทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ภาระ นี่อาจเป็นคุณสมบัติที่ลึกซึ้งและเข้าใจยากที่สุด คนที่มีเสน่ห์มักจะไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าการอยู่ใกล้เขาคือความเหนื่อยล้าหรือความยุ่งยาก ในเชิงจิตวิทยาเราพบว่าบางคนมักสร้างความสัมพันธ์แบบการพึ่งพาทางอารมณ์อย่างมาก จนกลายเป็นภาระให้กับคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว เช่น ต้องการความสนใจตลอดเวลา หรือคาดหวังให้คนอื่นมาดูแลอารมณ์ของตนเอง ตรงกันข้าม คนที่มีเสน่ห์เขาจะไม่แบกความรู้สึกให้คนอื่นต้องจัดการ และไม่คาดหวังให้คนอื่นมาทำให้ตนเองรู้สึกดีเสมอไป พวกเขาเลือกที่จะรับผิดชอบอารมณ์ของตนเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรขอความช่วยเหลือ และเมื่อไหร่ควรจัดการตัวเองอย่างเข้มแข็ง ลองนึกถึงเพื่อนที่คุณรู้สึกสบายใจเวลาคุยด้วย เพราะเขาไม่ดราม่า ไม่โทษใคร ไม่เรียกร้อง แต่พร้อมอยู่ข้างๆ เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ และข้อ 5 พวกเขาไม่คาดหวังการยอมรับจากผู้อื่น เสน่ห์ที่ลึกที่สุดของคนบางคนอาจมาจากความไม่พยายามจะเป็นที่รักนั่นเอง คนที่มีเสน่ห์มักมีความมั่นคงภายในสูง พวกเขาไม่ได้แคร์ว่าจะมีคนชอบหรือไม่ เพราะเขาไม่ได้ใช้มุมมองของคนอื่นเป็นตัวตัดสินคุณค่าของตัวของเขาเอง ในเชิงจิตวิทยา เราเรียกภาวะนี้ว่าการมองว่าอำนาจควบคุมชีวิตอยู่ที่ตัวเรา ไม่ใช่คนอื่น พวกเขาไม่ทำอะไรเพราะกลัวจะถูกปฏิเสธ แต่เพราะรู้ว่านั่นคือสิ่งที่ตนเชื่อ สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อคุณหยุดพยายามที่จะน่ารักหรือเป็นที่รัก คุณกลับกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง เพราะคนมักรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคนที่ไม่ตัดสินตัวเอง และไม่ตัดสินผู้อื่น สรุปเสน่ห์คือพลังภายใน ไม่ใช่ภาพลักษณ์ภายนอก ความมีเสน่ห์คือผลลัพธ์ของการเป็นคนที่มีความเข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น และกล้าเป็นตัวของตัวเองอย่างไม่ต้องขออนุญาตใคร เมื่อคุณทำให้คนอื่นรู้สึกดี ให้ความสำคัญกับตัวเอง พึ่งพาได้ ไม่เป็นภาระ และไม่คาดหวังการยอมรับ เสน่ห์จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพยายาม สุดท้ายแล้ว คนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่คนที่ทุกคนรัก แต่คือคนที่ทำให้เราอยากรักตัวเองมากขึ้น เมื่อได้อยู่ใกล้เขา และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจและแรงบันดาลใจมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai COB รอัน สวัสดีค่ะ